หลังทำ29วันเลยครับแล้วก็วันนี้เนี่ยจะครบเดือนแล้วนะครับอีก1วันก็ครบเดือนละ เรามีให้ดูทั้งหมด4เคสด้วยกันที่เป็นภาพรวมรีวิวนะ ของ29วันนะครับเห็นความแตกต่างของแต่ละชั้นตาว่าชั้นตาสูงเป็นยังไงชั้นตาที่ ดูสายเกาหลีจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าวันนี้ส่วนใหญ่ขอบอกไว้นิดนึงก่อนว่าจะเป็นสายฝอนิดนึงคือจะสูงนิดนึงนะครับก็อาจจะดูบางคนอาจจะชอบแบบสายสูงๆดูชั้นตาชัดๆดูตกช้าๆนะครับก็มาดูที่อันนี้ว่า จะตกที่ประมาณสักเกือบเดือนนึงเนี่ยจะตกประมาณไหนนะครับเคสแรกเรามาดูกันเลยฮะเคสแรกเนี่ยหลังทำ29วันนะครับสังเกตว่าบวมเขียวไม่มีละนะครับแต่ว่ายังเห็นดูหนานิดนึงนะครับ จริงๆแล้วคนไข้เนี่ยมีช่องตากับคิ้วอันนี้คือส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นช่องตาคิ้วกว้างนะครับช่องตาคิ้วกว้างพอสมควรเพราะฉะนั้นการที่ทำชั้นตาสายฝอคือสูงหน่อยนะครับแล้วก็แม้ว่าจะยุบลงไปประมาณสัก 70-80% แล้วนะครับแต่ว่าช่องตอนนี้ถ้าสังเกตดูช่องตากับคิ้วเนี่ยประมาณไม่ถึงครึ่งหนึ่งคือประมาณสัก 40% อันนี้ถือว่าโอเคละนะครับก็คือว่าไม่ได้ถึงกับสูงมากนะครับเคสที่2นะครับเคส2ก็ยังดูบวมๆอยู่นะฮะเคส2จะสังเกตว่าชั้นตายังดูสูงเอ้ยอันนี้คือชั้นตาดูสูงนะแล้วก็ถ้าเทียบกับเมื่อกี้เนี่ยช่องตาคิ้วในเคสที่2นี่จะแคบกว่านิดนึงเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะสังเกตว่าโอ้ยังดูอีกประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่า ก็ให้ดูว่านี่ประมาณสัก 70% จะประมาณนี้นะครับก็ยังเหลือประมาณ 30% ซึ่งเมื่อเข้าที่ปุ๊บก็จะดูสวยพอดีเลยนะครับเคสที่3เคสที่3จะเป็นเคสที่เห็นว่าชั้นตาดูสูงไหมฮะอันนี้ยังสูงเหมือนกับเอ้ยนี่เพิ่งทำนึกว่าเพิ่งทำไปประมาณสัก2อาทิตย์แต่ว่าอันนี้เกือบ4อาทิตย์ละนะครับ ชั้นตาเนี่ยดูทรงแบบชัดเลยนะครับแล้วก็จะสังเกตว่าดูขนตาเนี่ยค่อนข้างจะดูตึงนิดหนึ่งนะครับในบางเคสมีเคสส่งมาถามว่าเอ๊ะเวลาที่หนังตาตกเยอะนะครับอายุมากขึ้น 40-50 ละขนตามันเริ่มเข้ามาทิ่มที่ลูกตาเราเนี่ยนะฮะในการทำเขาเรียกว่าทำตา2ชั้นเนี่ยเราก็จะเย็บ เพื่อให้มันดูกระดกขึ้นด้วยนะครับเพื่อให้ชั้นตาดูกระดกขึ้นและให้มันตกหรือหย่อนช้าลงนะครับอันนี้คือผลพลอยได้ของการทำตานะครับส่วนเคสที่4ในวันนี้อันนี้คือเคสที่4นะครับเคสที่4จะเห็นว่าชั้นตาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยดูโดยรวมอาจจะไม่ถึงกับสูงมากนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าช่องตาคิ้วไม่ได้ดูกว้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังดูเหมือนกับว่าที่1เดือนอาจจะดูยังดูสูงไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ต้องกังวลอะไรเพราะว่าที่3เดือนหรือเมื่อเข้าที่แล้วนะฮะก็จะเข้ามาพอดีนะครับถึงประมาณสัก6เดือนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะตกช้าละนะครับบางคนที่ทำชั้นตาเล็กหน่อยข้อเสียคือตกเร็วแต่ว่าเข้าที่เร็วนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าชั้นตาดูสูงนิดนึงนะครับอาจจะดูเข้าที่ช้านิดนึงแต่ก็ถ้าถามว่านี่ประมาณสัก1เดือนไปไหนมาไหนไม่มีปัญหาละบางคนไม่ต้องใส่แว่นดำอะไรกันละนะครับก็สามารถที่จะไปด้านนอกอะไรได้เลยเป็นปกตินะครับแต่ว่าก็ให้ดูคร่าวๆก่อนว่าใน ประมาณสักเกือบเดือนนึงเนี่ยจะได้ชั้นตาประมาณแบบนี้ครับ